นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Toyota YARIS ที่มากับรูปแบบวิถีใหม่ ราคาไม่เกิน เจ็ดแสน บาท YARIS และ เอ ที ไอ วี รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ สะท้อนความมุ่งมั่นและไอเดียของคนรุ่นใหม่ ที่นำมาสร้างสรรค์จนเกิดเป็นอาชีพใหม่ๆ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่ง YARIS และ เอ ที ไอ วี สามารถตอบโจทย์และตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ด้วยดีไซน์สปอร์ตพรีเมียม ฟังก์ชันสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน พร้อมด้วยระบบความปลอดภัยมาตรฐานระดับโลกของรถยนต์โตโยต้า Toyota Safety Sense ที่เหนือกว่ารถยนต์ระดับเดียวกัน โดยเฉพาะระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน แอล ดี เอ ที่มีครั้งแรกในตลาดรถยนต์นั่งอีโคคาร์ คุ้มค่า ตอบโจทย์ลูกค้ารุ่นใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ จึงมั่นใจได้ว่า YARIS และ เอ ที ไอ วี จะสามารถสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่ก้าวไปสู่ความสำเร็จในทางของตนเองได้ นอกจากนี้ นอกจากนี้ได้เพิ่มทางเลือกดีไซน์ที่เป็นตัวเองกับชุดแต่งณจุดขายได้แก่ ชุดแต่งพิเศษ Shadow Package นำเสนอภายใต้แนวคิด Cool and Premium Sport Style สะท้อนการออกแบบสปอร์ตพรีเมียมมีระดับและชุดแต่งพิเศษ Flash Package นำเสนอภายใต้แนวคิด Sophisticated Good Standing Style เพิ่มความทันสมัยโฉบเฉี่ยว และดูโดดเด่นดูตามากยิ่งขึ้น โดยลูกค้าสามารถเลือกรูปแบบที่ชอบและเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ โดยจ่ายเพิ่มในยอดการผ่อนชำระประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนสำหรับชุดแต่ง Shadow Package และ สองร้อยสี่สิบสาม บาทต่อเดือนสำหรับชุด Flash Package คำนวณจากการเช่าซื้อนาน เจ็ดสิบสอง เดือน ซึ่งลูกค้าสามารถติดต่อผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าทั่วประเทศ พร้อมเป็นเจ้าของ YARIS รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ ราคาเริ่มต้น ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถึง หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมเป็นเจ้าของ เอ ที ไอ วี รุ่นปรับปรุงใหม่ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ถึง หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท